ไข่ดาวต้มขิงทำง่ายอร่อยมากครับ ไข่ดาวต้มขิง ฟังแล้วชื่อเหมือนของหวานแต่ไม่ใช่ของหวานครับ แล้วบอกเลยว่าอร่อยมากเป็นต้มในแบบสไตล์จีนๆเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนี่มีไข่ไก่ครับผม ขิง และก็ต้นหอม ปรุงรสง่ายๆ อันเดียวอยู่เลย ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด เราเริ่มจากการมาทำไข่ดาวก่อนเลย ตั้งกระทะนะครับผมไข่ดาวก็จะต้องใช้น้ำมันนิดนึงนะ อยากจะทอดไข่ดาวกรอบๆเนี่ยผมจะบอกแล้วว่าให้น้ำมันสูงจากก้นกระทะประมาณหนึ่งเซน ถ้าไม่ได้หนึ่งเซนไข่ดาวมันจะไม่พองไม่กรอบครับ งั้นใส่ลงไปให้สูงจากกระทะหนึ่งเซนวันนี้เราใช้กระทะ Happy Core ขนาด ยี่สิบแปดเซนติเมตรเป็นผิวไทเทเนียมครับ อันนี้ทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผม ตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่ด้วยนะ ใกล้จะหมดแล้วแหละ ระหว่างนี้ไข่ดาวเราควรจะตอกไข่เตรียมไว้ครับ ตอกไข่เตรียมไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อไข่แดงมันแตก แบบนี้หรือว่าบางคนก็แบบเจอไข่เน่าอะไรเงี้ยเราก็ตอกเตรียมไว้ได้เลยนะครับ รอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาทอดไข่ดาวกัน จะทำไข่ดาวต้มขิงเนี่ยต้องทอดไข่ดาวให้เป็นไข่ดาวแบบกรอบๆแล้วมันจะอร่อยนะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าเกิดขี้เกียจทอดทีละฟองจะทอดแบบสองฟองสามฟองพร้อมกันเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะทอดแบบสองฟองไปเลยก็ได้ทีละสองฟองสองฟองนะ เป็นคู่ๆไป เพราะว่ายังไงเราไปใส่ในต้มอยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ ให้น้ำมันร้อนจัดๆเลยนะครับ จะทอดไข่ดาวกรอบเนาะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เรามาทอดไข่ดาวกันครับ ผมทอดทีละสองฟองไปเลยแบบนี้ง่ายๆ อ่า จะได้ไม่เสียเวลานะ วันนี้จัดไปเลยสักสามฟองแล้วกัน อีกฟองหนึ่งใส่ไปเลยครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ทอดให้กรอบเลยครับ เอาไข่ดาวกรอบๆเลย แล้วเอามาทำต้มขิงแล้วจะอร่อยครับ ถ้าเป็นไข่ดาวนิ่มๆไม่อร่อยครับ ถ้าจะทำให้เป็นไข่แดงสุกก็ได้นะครับ ก็กลับด้านได้เลย เพราะว่ายังไงเราไปต้มมันสุกอยู่แล้วครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไปกลัวเลยว่า เดี๋ยวมันจะแบบเหมือนเละหรืออะไรเงี้ยยังไงเราต้มอยู่แล้ว แล้วก็แต่ผมไม่แนะนำนะ ใครที่จะทำให้ไข่ดาวสุกแล้วใช้วิธีควักน้ำมันแบบเนี้ย บางคนจะควักน้ำมัน มันจะทำให้ให้ไข่มันไปอมน้ำมัน มันจะมีน้ำมันอยู่ตามไข่ ถ้าเกิดอยากให้สุกก็กลับด้านเลยครับ กลับด้านไปเรื่อยๆง่ายๆ แบบนี้ อ่า อย่างนี้จะดีกว่า อย่าไปใช้วิธีควักน้ำมันใส่ มันจะทำให้ไข่เราอมน้ำมัน ทอดให้เกรียมให้กรอบเลยนะครับผม ให้มันยิ่งเกรียมยิ่งกรอบจะยิ่งอร่อยครับ ถ้าจะทำแบบนี้ โอเค นี่ เราดูจากขอบได้เลย ตอนนี้กรอบได้ที่แล้ว เอาขึ้นแล้ว อืม ครับ ปิดไฟ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงตรงนี้ เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นต้มแล้วคราวนี้ เอาน้ำมันทอดไข่ใส่ลงไปนิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะเลี่ยนเกินไป ใส่ลงไปที่ก้นหม้อนิดเดียว นะครับผมอันนี้ผมใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะที่ก้นหม้อหน่อยเดียว เอาน้ำมันทอดไข่นี่แหละง่ายๆ เอาละ เราก็เปิดไฟครับ ใช้ไฟอ่อน คราวนี้ใช้ไฟอ่อนเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ เราจะเอาขิงลงไปผัด อ่าวันนี้ใช้เป็นขิงแก่นะ ขิงแก่ซอยเอาลงไปผัดที่ก้นหม้อนิดนึงให้มันหอมแต่ถ้าใช้ไฟแรงขิงมันก็จะไหม้เพราะเราซอยมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ใช้ไฟแบบกลางๆนะครับผมอ่ะ และอันนี้ก็เป็นหม้อแบรนด์เชฟบุ๊กขนาด สิบหกเซนติเมตรต้องบอกว่าเป็นหม้อสแตนเลสอย่างดีนะที่หนา ศูนย์จุดหก มิลเนี่ยด้ามไม่นำความร้อนเอามือจับได้เลย แล้วก็ข้อดีคือไม่มีปุ่มน็อตเลยเห็นไหมเป็นดีไซน์แบบโรงแรมครับ มันจะไม่มีปุ่มน็อตผัดขิงให้หอมเลยครับมันเป็นสไตล์อาหารจีนนะเขาจะใช้แบบกลิ่นอโรมาจากขิงอะเนาะมา ผัดให้มันหอมเลยครับ พอเราได้กลิ่นขิงหอมๆแล้วระวังจะไหม้นะคือถ้าผัดนานเกินไปก็จะไหม้หรือถ้าหยุดคนก็จะไหม้นะ ผัดให้หอมอย่างนี้เลยแล้วก็เอาต้นหอมลงไปผัดด้วยใช่มันเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากต้นหอมด้วยต้นหอมอาจจะดูเกรียมๆนิดนึงไม่ต้องตกใจครับแต่มันจะทำให้ซุปของเรายิ่งอร่อยมากขึ้น อ่าได้กลิ่นแล้วกลิ่นมันจะเหมือนเวลาเรากินต้มส้มอะครับ กลิ่นขิงมันจะลอยขึ้นมาถ้าได้กลิ่นขิงลอยขึ้นมาประมาณนี้แปลว่ามันสุกแล้วใช้ได้แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ โอ้โหดูความน่ากินใส่น้ำลงไปแล้วเร่งไฟเลยครับให้เดือด อ่าถ้ามันมีอันไหนไม่ไหม้ก็ตักออกก็ได้นะเดี๋ยวมันไม่สวย โหกลิ่นเหมือนต้มส้มมากคุณผู้ชมหอมมาก เนี่ยเคล็ดลับคือต้องเอาขิงไปผัดมันจะมีน้ำมันนิดๆนะครับสไตล์อาหารจีนนะแต่ก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆมันก็จะหายเลี่ยนนะ เอาละต่อมาไข่ของเราระหว่างเรารอน้ำเดือดเราก็เอาไข่มาหั่นนิดนึงจะได้กินง่ายๆนะครับผมทอดแบบสุกไปอยู่แล้วนะ นั่นก็สบายๆเลยเราก็หั่นไข่สักหน่อยนี่แบบนี้ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำกินง่ายๆครับ อืม ก็ต้มไป โหต้องบอกว่าช่วงแบบฝนตกๆอากาศหนาวๆนะ เมนูนี้นี่คือสุดจริงนะหั่นไข่เตรียมไว้แล้วระหว่างรอปรุงรสง่ายๆนี้เลย ใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กนะครับผมตัวนี้มันเหมือนเป็นซุปครับมันจะมีรสชาติจากขิงที่มีเผ็ดร้อนเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็เป็นรสชาติของผงซุปได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะครับผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กผมใส่ไปหนึ่งช้อนเต็มๆเลยตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดทำอาหารได้ทุกเมนูเลยครับ แบบนี้แล้วเดี๋ยวลองชิมดูก็ได้นะครับผมถ้าใครชอบหวานอาจจะตัดน้ำตาลนิดนึงก็ได้แต่ว่าในผงปรุงรสของเราจริงๆก็จะมีน้ำตาลอยู่นิดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่อนข้างเป็นผงปรุงรสที่รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้อย่างปกติเวลาผมทำต้มจืดอะไรเงี้ยผมไม่ปรุงเพิ่มอันนี้เดือดแล้วนะ เดือดแล้วครับเอาไข่ใส่ลงไปครับ ไข่ต้องกรอบแล้วเอาลงไปต้มแบบนี้อือหือ ไข่ดาวต้มขิง รอให้เดือดสักหน่อยเนาะให้ตัวน้ำซุปมันซึมเข้าในเนื้อไข่หน่อย นะครับผมแล้วก็เหยาะพริกไทยอีกนิดนึงให้เกิดรสชาติเผ็ดร้อนนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละผมก็ใส่พริกไทยลงไปหน่อย เป็นซุปที่แบบฝนตกอากาศหนาวคือดีมาก ใส่พริกไทยนิดนึง ครับผมแล้วก็ชิมรสชาติดูถ้ายังไม่กลมกล่อมก็เติมผงปรุงรสเพิ่มไปเลยก็ได้นะครับผมแบบนี้ อ่าแต่ถ้าต้มนานไปก็ไม่ดีนะเดี๋ยวตัวไข่มันจะแหลกเสร็จแล้วครับไข่ดาวต้มขิง เรียบร้อยผงปรุงรสอย่างเดียวอยู่เลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องปรุงเพิ่ม น่ากินมากเลยนะไข่ดาวต้มขิง เสร็จแล้วครับไข่ดาวต้มขิงทำง่ายขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วใครสนใจอุปกรณ์เครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นหม้อตะหลิวมีดหรืออะไรก็ตามหรือเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยสามารถทักมาสอบถามได้นะครับหรือว่าแอดไปที่ Line แอดเชฟบุ๊คนะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็เชฟบุ๊คเป็นภาษาอังกฤษครับผมหรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ได้เลยครับ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน นี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึงสามฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับเรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตาข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลยสามฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับ เราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อน เพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับ เราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติด พอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมนะครับผมเห็นไหม ความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี่ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัวหนึ่งใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับได้รับมาตรฐานมอกไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะนอนสติ๊กทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ